วันที่อาร์เซนอลบุกไปพ่ายเวสต์แฮม หนึ่งศูนย์ ครับ มาร์ตินโอเดการ์ดกัปตันทีมของปืนใหญ่เป็นคนที่ออกมายื่นหน้ากล้องให้สัมภาษณ์ เขาไม่ได้ปัดความรับผิดชอบและก็พูดตรงไปตรงมาว่าฟอร์มของเราวันนี้ไม่ดีพอ และผมรู้สึกผิดหวังมาก เราขาดผู้เล่นไปหลายคนแต่เราควรโฟกัสนักเตะที่มีอยู่ เรามีคุณภาพมากพอที่จะทำได้ดีกว่านี้ทั้งหมดนี้ไม่ใช่คำพูดแบบขอไปทีและเจ้าตัวก็รู้ดีว่าเขาเองต้องถูกพิจารณาในเรื่องของฟอร์มการเล่น หลังจากที่ปืนใหญ่อาร์เซนอลขาดนักเตะคนสำคัญไปหลายคนความคาดหวังทั้งหมดก็พุ่งมาที่กัปตันโอเดการ์ดย้อนกลับไปช่วงที่โอเดการ์ดหายหน้าหายตาไปจากสนาม หก สัปดาห์ก่อนจะกลับมาในเดือนพฤศจิกายนครับมิเกลอาร์เตต้ายังออกปากชื่นชมว่าโอเดการ์ดเป็นนักเตะที่สามารถกลับมาเล่นได้เหมือนเดิมทันทีไม่ว่าจะเป็นสภาพร่างกายและจิตใจที่เชื่อมโยงกับทีมมันน่าเหลือเชื่อซึ่งคำพูดนี้ครับมันอาจจะดีเกินไปที่จะเป็นความจริงครับช่วงแรกที่โอเดการ์ด comeback เนี่ยมันเป็นการกลับมาที่โหดจัดอาร์เซนอลยิงระเบิดระเบ้อ ยี่สิบแปด ประตูจาก สิบ นัดในทุกรายการตั้งแต่เกมกับเชลซีวันที่ สิบ พฤศจิกายน จนถึงวันที่บูกาโยซาก้าเจ็บในเกมเจอกับพาเลซวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมครับแค่ สี่ เกมแรกหลังคืนสนามโอเดการ์ดวันนั้นมีส่วนร่วมกับประตูทุกนัดไม่ยิงก็แอสซิสต์แต่หลังจากนั้นครับมันไม่เหมือนเดิมอีกเลยนับตั้งแต่นั้นมาครับ สิบสอง เกมพรีเมียร์ลีกเขาทำได้แค่หนึ่งประตูกับหนึ่งแอสซิสต์สถิติรวมตอนนี้คือ สอง ประตู สาม แอสซิสต์จาก สิบแปด เกมลีกซึ่งถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานครับที่เขาตั้งเอาไว้ตั้งแต่มาอยู่ลอนดอนเหนือในปี สองพันยี่สิบเอ็ด อย่างไรก็ตามอาร์เตต้าปฏิเสธว่านี่เป็นเพราะบทบาทของโอเดการ์ดเปลี่ยนไปครับอาจจะมีแค่เรื่องความเฉียบคมที่ลดลงนิดหน่อยรวมถึงไม่มีจุดโทษให้ยิงเหมือนในซีซั่นก่อนนั่นก็เป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ตัวเลขทั้งหมดดู drop ไปแต่ถ้าเรามามองลึกๆจริงๆนะครับมันก็ชัดเจนครับว่าฟอร์มของโอเดการ์ดกำลัง drop ลงโดยเฉพาะเรื่องความอันตรายในพื้นที่สุดท้ายครับซีซั่นที่แล้วโอเดการ์ดยิงไปทั้งหมด สิบห้า ประตูจาก สี่สิบห้า เกมซึ่งอาร์เซนอลรู้ดีว่านี่เป็นฟอร์มที่อาจจะรักษาไว้ได้ยากแต่ทว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในซีซั่นนี้ครับมันต่ำกว่าตัวเลขที่คาดไว้มากอาร์เซนอลเนี่ยสร้างสรรค์โอกาสให้โอเดการ์ดน้อยลงแม้แต่จังหวะที่เขาได้ยิงเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นประตูได้น้อยลงไปอีกครับและคำถามคือมันเกิดอะไรขึ้นหนึ่งเลยครับเหตุผลที่อาจจะเป็นผลกระทบจากอาการบาดเจ็บก็คือช่วงแรกที่เขากลับมาเนี่ยดูเหมือนจะไม่มีปัญหาอะไรครับแต่พอผ่านไปสักพักอาการล้ามันก็เริ่มออกและในสถานการณ์แบบนี้ครับที่นักเตะตัวหลักหลายคนเจ็บโอเดการ์ดก็จำเป็นต้องลงเล่นตลอดเวลาอาร์เซนอลเนี่ยไม่สามารถ rotation โอเดการ์ดได้เพราะไม่มีใครทดแทนโอเดการ์ดได้จริงๆและที่สำคัญอีกอย่างครับคือโอเดการ์ดขาดคู่หูที่เล่นด้วยกันประจำปืนใหญ่ในช่วง สองถึงสาม ปีหลังมานี้มีความลำเอียงไปทางขวาชัดเจนครับการขึ้นเกมมักจะผ่านโอเดการ์ดชาก้าเบนไวท์ซึ่งเป็นสามเหลี่ยมทองคำที่เล่นด้วยกันมาเยอะมากแต่ทว่าซีซั่นนี้ครับพวกเขาลงเล่นพร้อมกันสี่นัดตลอดทั้งปีเบนไวท์เองเพิ่งกลับมาเมื่อไม่นานนี้อาร์เตต้าเองก็ยอมมารับว่าเรายังไม่ได้ใช้แนวรับฝั่งขวาชุดเดิมในซีซั่นนี้ทั้งเบนซาก้าและก็มาตินเป็นสามประสานที่เล่นด้วยกันตลอดหลายปี มันสำคัญมากที่พวกเขาจะกลับมา ซึ่งเรื่องนี้ผมคิดว่าโอเดการ์ดอาจจะเป็นคนที่นั่งคิดถึงเบนไวท์มากที่สุดก็เป็นไปได้นะครับ สไตล์การเล่นของเขาครับพึ่งพาการประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมสูงมาก และเมื่อซาก้าไม่อยู่การเติมเกมของไวท์ไม่สม่ำเสมอเหมือนเดิม โอเดการ์ดก็เหมือนถูกตัดขาดจากการเล่นตามธรรมชาติของเขาไปครับคำถามที่ต้องถามก็คือ และใครเล่าจะสร้างสรรค์โอกาสให้ playmaker คนนี้ อาร์เซนอลตัดสินใจเสริมทีมในช่วงซัมเมอร์ด้วยการปล่อยตัววีเอร่ากับเอมิลสมิธโรออกไปและก็แทนที่ด้วยนักเตะอย่างมิเกลโมเรโนซึ่งเน้นเกมรับมากกว่า ในขณะที่อีธานวาเนรีถูกวางเป็นตัวแทนโอเดการ์ดเนี่ยถูกโยกไปเล่นริมเส้นเพราะว่าซาก้าเจ็บทำให้ทุกอย่างครับมันกดดันไปที่โอเดการ์ดคนเดียว แต่แน่นอนครับว่าที่อาร์เซนอลไม่มีใครสงสัยในตัวโอเดการ์ดเลยครับอาร์เตต้าได้กล่าวถึงเรื่องนี้ว่าทัศนคติของโอเดการ์ดวิธีที่โอเดการ์ดรับผิดชอบและความพยายามเคลื่อนทีมของเขาเนี่ยมันสุดยอดมากเลยครับ ผมต้องการให้นักเตะยิงประตูแล้วก็ทำให้มันเกิดขึ้น ซึ่งมาร์ตินโอเดการ์ดเป็นคนที่พยายามมากกว่าคนอื่นจริงๆมาร์ตินโอเดการ์ดกับอาร์เซนอลตอนนี้กำลังเจอสถานการณ์ที่คล้ายๆกันครับทั้งทีมและกัปตันต่างผ่านช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมมาแต่ทว่าตอนนี้กลับดูเหมือนจะชะลอตัวลงหรืออาจจะถึงขั้นถอยหลังไปหนึ่งก้าวแต่โอเดการ์ดครับเป็นคนที่มีทั้งสมองในการเล่นมีพรสวรรค์มีความมุ่งมั่นที่จะฝ่าฟันปัญหานี้ข่าวดีคือกำลังเสริมของเขากำลังจะกลับมามาร์ติเนลลี่จากนั้นก็ซาก้าคาดว่าจะพร้อมลงสนามในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าเชื่อว่าระหว่างนี้แหละครับอาร์เซนอลก็ต้องหาทางปลดล็อกเกมรุกของพวกเขาและหากดูจากผลงานในตอนนี้ครับกุญแจสำคัญยังคงเป็นกัปตันของพวกเขานั่นเองอาร์เซนอลต้องการโอเดการ์ดในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดและต้องการมันเดี๋ยวนี้ถ้าไม่ใช่โอเดการ์ดแล้วมันจะเป็นใครล่ะจริงไหม